แป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้ไลฟ์นาน แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก นานมากจริงๆ อันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่มาอยู่เมืองเลยเนาะ ก็ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าของ Dutch Mill นะคะ ก็ตอนนี้คือเขาจะมีลูกค้าคนไหนที่เพิ่มสมาชิกนะคะ เป็นเพื่อนในไลน์กับของ Dutch Mill เนาะอันเนี้ยก็คือเขาจะมีโปรโมชั่นให้มีคูปองให้แลกนะคะ เป็นตัวกระเป๋าแบบนี้เลย เป็นกระเป๋าผ้าเก็บความเย็นนะคะของ Dutch Mill ซื้อนมเปรี้ยวเพียงแค่ 160 บาท ก็คือถ้าเป็นไซส์เล็กอ่ะไซส์100เนาะก็จะได้นมเปรี้ยวอยู่ที่ 20 ขวดนะคะ 20 ขวด ขวดละ 8 บาทก็ 160 บาท พร้อมกับกระเป๋าเก็บความเย็น 1 ใบนะคะ อันนี้คือแถมให้ฟรีๆเลยสำหรับลูกค้าที่นำคูปองมาแลกนะคะ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับคูปองเนาะก็ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกก็คือสามารถแลกได้กับสาวนมเปรี้ยวดัชมิลหรือว่าดีไลท์ใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับคูปองของใครที่ยังเหลือเนาะหรือใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็คือสามารถแอดไลน์เป็นสมาชิกเพิ่มเพื่อนกับไลน์ OA ของ Dutch Mill ได้เลยนมเปรี้ยวนมสดโยเกิร์ตไหมคะบรรยากาศวันอาทิตย์คนก็จะเงียบๆหน่อยวันอาทิตย์คนเงียบมากที่อื่นหนาวกันบ้างไหมเอ่ย ที่เมืองเลยหนาวแล้วนะคะ แม่ค้าก็อาการกำลังดีขึ้น ไม่สบายกำลังดีกำลังหาย นมเปรี้ยวนมสดโยเกิร์ตจ้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเมืองเลยนิดนึง นี่คือเป็นตลาดนัดเมืองเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าตลาดเย็นเนาะตลาดเย็น โอ้ย ใครที่อยู่ใกล้ๆก็ แวะมาซื้อมาเลือกซื้อกันได้นะคะ มาอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยๆหน่อยก็ได้ คนที่เมืองเลยใจดีนะทุกคน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่2 เดือนน่ะ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอ นายจ้างที่ดี มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย แต่การจราจรก็ ขับรถกันค่อนข้างไว ที่นี่ ร้านหมูกระทะเยอะมาก ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะคะ